หลงรักสมุยตอนที่มาเที่ยวครั้งแรกๆเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเอ่อ อากาศดีแล้วก็คนไม่วุ่นวายเหมือนดังชอบเลยมาทำธุรกิจร้านอาหารที่ริมทะเลนะครับแต่ว่าเมื่อผมได้ขึ้นมาเที่ยวบนภูเขาของเกาะสมุย แล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งนะฮะก็ขึ้นมาเที่ยวได้เห็นวิวมุมกว้างของหลายๆหาด มีความคิดที่อยากอยากทำร้านอาหารข้างบนเพื่อให้คนอื่นได้ขึ้นมาเห็นวิวแบบนี้บ้าง ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงที่นี่ครับเพราะว่าอยู่บนภูเขาค่อนข้างสูงบ้านชาวบ้านก็ยังมีอยู่ไม่มากการไฟฟ้าก็เลยยังไม่ได้ขยายเขตขึ้นมานะ ตอนสร้างร้านอาหารก็เลยคิดถึงเรื่องพลังงานมองหาพลังงานทางเลือกคงต้องใช้เครื่องปั่นไฟก็จะมีปัญหาหนึ่งเสียงดังแล้วก็มีควันพิษด้วยก็เลยมองหาโซลาร์เซลล์จนกระทั่งมาเจอบริษัท LithiumThai นะครับซึ่งบริษัท LithiumThai เนี่ยได้แนะนำเราว่าติดตั้งทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็เครื่อง gen ด้วยหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยพลังงานไฟฟ้าเราได้ก็เสถียรใช้ได้แต่ว่าจะมีการกระพริบนิดนึงตอนที่เปลี่ยนไปใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ไปเป็นเครื่องปั่นไฟซึ่งทางผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าทางวิศวกรเขายังไม่พอใจวิศวกรของ LithiumThai เขาบอกว่าเขาต้องเปลี่ยนให้ดีที่สุดเปลี่ยนเป็นอินเวสเตอร์เครื่องใหญ่กว่าซึ่งก็ไม่คิดมูลค่าผมด้วยสร้างความประหลาดใจให้ผมมากว่าเขารับผิดชอบงานมากครับซึ่งนอกจากเรื่องงานที่ดีแล้วเรื่องบริการเนี่ยเขายังสุดยอดมากครับก็ก็เลยประทับใจมาก จริงๆเครื่องโซลาร์เซลล์นี้เหมาะกับบ้านที่ห่างไกลจากไฟฟ้าอย่างอย่างผมเนี่ยเหมาะมากอยู่บนเขาเนี่ยนะครับบางแห่งเนี่ยลงไปเนี่ยอาจจะมีไฟบ้างแต่ว่ามันเป็นปลายสายไฟก็ไม่ค่อยเสถียรบางทีก็ไฟตกไฟกระพริบอะไรเงี้ยนะครับถ้าใช้เครื่อง gen ก็เสียงดังนะครับแต่ว่าใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยตอบโจทย์มากครับ
โซลูชันดีๆ แบบนี้มีได้เฉพาะครอบครัว LithiumThai เท่านั้น เรามุ่งมั่นที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณทุกขั้นตอน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราครอบครัว LithiumThai ติดต่อเรามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LithiumThai ดอท คอม เพื่อรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาร่วมสร้างอนาคตที่ดีกว่ากับ LithiumThai